มันจอยลงปี
ซ้อกุ้ง ลำเพลิน
เดี๋ยวจัง
มาโซสกล่องสุดดาบนะจ๊ะ แก้ให้กินแน่นะหมักพุ่งเล่งนะหมักต้องแรงนะ หมักต้องแรงนะ แก้หมักต้องแรงให้กินแน่ แบม แก้หมักต้องแรงกินแน่
หมักอะไรนะ
หมักต้องแรง หมักต้องแรงให้กินซ้ำนี่ไหมหมักต้องแรง เออ
หมากต้องแรง
เอิญอยู่บ้านเอิญหมักต้องแรงค่ะ
แล้วจริงๆมันชื่อหมากอะไร
นะก็จริงจริงคือ ภาษาไทยพี่ไม่รู้แต่รู้ว่าภาษาอีสานหมักต้องแรง
แต่แถวเราไม่มีกินใช่ไหม
อยู่อีสาน บ้านเราก็มีนะอยู่แถววัดอิติไง แถววัดอิติแถวบนภูอ่ะมี
มันเป็นตำลึงเหรอ
ไม่ใช่ตำลึงสิบ้านที่หมักต้องแรง
ต้องแรง
เรากินเบิ้ง
ท้องเสียไหม
เสียไหมถ้าคนไม่เคยกินจะเสีย
บอกกิน
ถ้าคนไม่เคยกินจะเสีย มันเป็นออกเปรี้ยวๆหวานๆบ้านเดิมหมักต้องแรง
ซื้อคือ มากินขนม
เข้าคีเท่าไหร่นะครับ น้องมานะก็ยัง แต่ว่ามานะจะเป็น
เห็นกินได้ก็ดีใจแล้ว
เป็นพระเอกเต็มตัวเลยครับ
บอสเห็นปลาหมดกินได้ก็ดีใจแล้ว
ตอนนี้น้องต้นน้ำก็กำลัง เท
อะไรไม่ของน้องช่องเขาแล้วไม่ถ่ายให้ไปแอด
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน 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 หลายจังหวัดหมู่บ้านต่างก็
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน
เข้ามาบ้านมันลงต่ำสิ
หลายจังหวัดหลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านอย่าว่าหลายจังหวัด
ฮะ
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน
แดนเซอร์ตอนนี้130
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน
130เนี่ยนะครับ พอแล้ว หาที่ลงไว้ได้แล้วหาเวทีลงไม่ได้แล้ว130นี่คือเต็มเต็มเต็มเยียดเลย
สามชุดได้150เลย
ใช่30 สามชุด จะคิดอะไรป่าหนูยังไม่ได้ขึ้นเลย หนูยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลย บอสบอกว่าเกิน100คนไม่ต้องขึ้นนะปีนี้ ทำอย่างอื่นมีประโยชน์กว่าแกบอก ดีกว่าจะขึ้น โอ้ยแสบเด้เบิร์นมูไหมโอ้ยแสบเด้เบิร์นมูนี่ไหม ฮะ
และกินขนม
ไม่ได้ขึ้นแบบ
ทอง
แกบอกว่าทำอย่างอื่นจะมีประโยชน์กว่า
แกไปนี่ ยัง
ฮะ
แกแม่
<laughs>
มีไหม
เอาไว้ตรวจสอบใคร ตรวจสอบ
เอา
อะไรหลาย ๆอย่าง
อ่านเบิ่งเอา
ดีกว่า มันจะมีประโยชน์กว่าไหมที่จะให้หนูไปขึ้นอย่างนั้น <laughs>
เอาอ่าน <laughs>
เขารู้ทิศทางลมมันหมดแล้ว
อะ
อ่านนี่อ่าน
ครับ
ฮะ
รู้ทิศทางลม
ตั้งใจ
เขาถึงผู้บริหารนะป่า เขาต้องรู้ว่าเด็กคนไหนมันใช้ได้ยังไง
ใกล้ไปใกล้
ใช่ไหม
แล้วกินขนม
เราต้องรู้ว่า
ทอง
สมรรถภาพเด็กแต่ละคนประสิทธิภาพเด็กแต่ละ
ทรมา
อันนี้ไม่ใช่เรื่องมีกุ้งคนเดียวอ่ะ
คนมีประโยชน์ขนาดไหน
ตาไล่บ่
ฮะ
คนเดียว
มาสร้าง
ให้เห็นแบบทั้งหมดเลย เห็นความสำคัญของเราไง
อาการนี้
นะเห็นความสามารถเนี่ย
แต่มันก็หนักนะป๋า
ดูแล
<laughs> หนักนะถือว่าหนักเลยนะ
ตั้งเต้นบอสแล้วก็ดูแลทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกอย่างอยู่ด้านหลัง
ก่อน ดอกแรงใจ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบริหารข้างหลังเราจะต้องเป็นคนดู
สารพัดแนว
ยกเว้นอย่างเดียวคือเรื่องเงินหนูไม่รับ <laughs> อย่างอื่นใครจะรับก็รับไปเถอะเรื่องนี้หนูไม่รับเรื่องเดียว <laughs> รับได้หมดขอเรื่องเงินอย่างเดียวอย่าให้โยนมาให้หนูหนูไม่รับ
เรื่องงาน
ขอเป็นเรื่องงาน ถ้าเรื่องเงินนั้นไม่เอา
อย่างการเงินเราไม่ชอบ
ไม่เอาไม่เอา
เออ
มัน
ก็สบายใจด้วย
มันเป็นมันตัดปัญหาทุกอย่างไหม มันตัดปัญหาทุกอย่างเลยนะ
เออใช่นะ
กินเถอะพี่โซ
เอาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอามาละเว้ยนะ
เมื่อเช้ามีน้องหมวยแกอันนั้นน่ะ
นะ
บ้านฮักน้องหมวยเอาข้าวมาให้เยอะอยู่นะเมื่อเช้า50-60 กล่องเลยนะแล้วก็เบอร์เกอร์มาให้กินได้แค่นั้นป๋ากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวชุดยิ่งไปขยายบ่อยด้วยแล้วสั่งตัดบ่อยอ่ะ เหมือนเราประชดใครไหมไม่นะ
ชดกูมา
ไม่ชุดก็ประมาณเดือนละชุดเนี่ยแต่ก็สั่งขยายบ่อยใช่ไหมเนาะ ไม่ได้พูดถึงนะแต่ว่านี่แหละชุดก็สั่งตัดบ่อยขยายบ่อยประมาณนี้แหละเออแต่ก็ไม่ได้ค่อยกินเยอะหรอก <laughs> ปีนี้จะออกสไตล์ไหน ขอเป็นไหมญี่ปุ่นได้ไหม ขอเป็นไหมญี่ปุ่นพิ้วๆฉีกแนวเอ้าจริงๆสุสายใยไม่เคยใส่ไหมญี่ปุ่นฉีกแนวนะ
เพลงหนูเหรอ
ตั้งแต่เป็นคำว่าสุสายใย
ไม่เพลงเขากี่เพลงของตัว นะ สามเพลง
สามนี่คือแดนเซอร์แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงขั้น
แล้วก็อีกเพลง
ใช่ประมาณสี่เพลง
สองเพลง เพลงของสุเองมีไหม
สามเพลงเต็มครับมีกอดน้อง
เออตัวแฟน
ตัวแฟน
แล้ว
อะไรวะสามเพลง
ก็
มันเป็นเมดเล่เพลงเดียว นั่นแหละ แต่เจ้าต้องเข้าให้ถูกแค่แล้วกัน <laughs> เจ้าต้องเอาจังหวะให้ถูกกันแล้วกันมีสูตรสายใย <laughs> อยากเห็นสูตรสายใยในชุดไหมญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผิวๆแบบสะบัดพึบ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 นี้นะ
มานาเล่าเนี่ย
เอ้าจริงๆนะ พี่สุเคยดูพี่สุไหมว่า เคยใส่ไหมญี่ปุ่นไหม หนูยังไม่เห็นพี่สุใส่ไหมญี่ปุ่นนะ
เคยแต่ไม่ได้ใส่ที่นี่
และศิลปินหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยจนแน่น
ใช่ไหม อยากเห็นพี่สุแบบใส่ไหมญี่ปุ่นแล้วก็เดินแบบฟึบฟึบเดินแบบ
มาขับกล่อมให้แฟนฟังได้สนุกนอทั่วหน้าลุงป้าดอกยาลาน
มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า โอ๊ย ใช่สู่สายใยไหมนี่อย่างนี้นะ
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก็ดอกน้ำกัน
เหมือนกระแตไหมเหมือนพี่กระแตอาสยามเราน่ะ พอเจอหมาญี่ปุ่นเข้าไปเรื่อยเลย
สารพันแนวเสียงลองส่งแฟนก็คอยปลื้ม บอกเคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮาเด้ออายพี่ มาสัมพันธ์ทางไมตรีหนึ่งแก่นซุ้มพี่น้องไทยเฮานี้ ผู้สู่คน เดละแฟนโอ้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 ยนั่นละนะ
สิออกไปทางขอนแก่น
เออกำลังขึ้นอยู่นี่มาเล่นคู่ลูกโพด
และศิลปินก็หลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อยแน่นอัง
เอาอันลูกอม เอาลูกอมบ่
กล่อมให้แฟนฟัง
มันน่ะ
ได้ส
มันน่ะลูกอมตาตะขาบบ่ลูก ลูกอมตาตะขาบบ่ได้ให้ไอ้บีดไปซื้อมาให้ บ่แม่นเอาอมไว้ไม่รู้มันไอ
หมู่บ้าน
คนมันหลายไหม
ก็ดอกน้ำกัน
โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนฝากกันกดติดตามช่องสกุลพล OFFICIAL นะคะสวัสดีค่ะ